มันเข้ามาเอาบอกเขาเขา
มากินข้าวนอกบ้านค่ะ
หวน
มี ปลาเผาและอย่าง
ตำเหลาทะเล
ตำเหลาทะเล
ตำแซลมอน
ตาดูสิ
ตำแซลมอน
ฮะ
ยังมีอีกไหม
ตำแซลมอน
นี่
นี่ให้ได้กินปูอัดอยู่
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอืม
อ่ะให้ได้กิน มียุงไหม
ไม่มีเลยทายากันยุงแล้ว
สั่นเรียกว่ายังไง ยังไง
เป็นมันสั่น
อืมอืม
ยังไง
สดนะ
ว้าวให้ได้เอาปลา เอ็มม่าเอาปลาไหม
เอ็มมาเอาแล้วจ้า
ยัย อืม
อืม น่ะเอ็มม่า
เจีย
อืม
เจียมันไปตัวแทนแต่ยังว่ามีคนมากิน
เอา
มาอยู่เฮียนปวดติ
<laughs>
ตดแรง
เอา
บ่หยังดอกเขาว่า คือเงิน กายยามห้องแล้วเดี๋ยว
<laughs>
อ๋อเพลงที่เอ็มม่าชอบเต้น อันนี้ อ่านตา
จ้า
อืม
ถ้าเรียกว่าคนน่าจะได้ยินสิ่งที่เราพูดแล้วนะ
โอ้แมง
อืมอืม
อืม หลอดไฟแจ้งแจง
ค่ะ
ซุ้มสี่
เพราะตาเอาอันนี้ดูดได้ไหม
เออ
ผมชอบกินแซลมอน
อ่ะกินกินแฮร์รี่กิน
อืม
อืม เอ็มม่ากินยังล่ะคือคือเบิ่งแต่นั่น
จานเจ้าระบุ
<laughs>
อืม
เอ้า
เอากินคนนะ ปลาก็ถูกฉีกแล้ว อืม แฮร์รี่ส้มตำไหม แฮร์รี่ส้มตำไหม เผ็ดบ่
ไม่เผ็ด
บ่เผ็ดติ
แมน อืม อร่อยมาก
เอ็มม่ากินน้ำโคกระวังอันให้เขาเฮ็ดน้ำถือกันนั่นเด้อ อืมครีเอเตอร์ใหญ่
ครีเอเตอร์วะซ่า
เอ็มม่าเอ็มม่าลูก
ครีเอเตอร์ใหญ่นี่ครีเอเตอร์ใหญ่
เอ็มม่าดูดูนี่สิ เอ็มม่าดู
ครีเอเตอร์ใหญ่ถ่ายอย่างเดียวถ่ายก่อนกิน
หนึ่งสองสาม
อืมตา
ยังมีอีกยังมี
อร่อยก็กินไปเลย
ปลาราดมะนาวบ่
อืมเอาเบิ้งกล้อง
อืม
หนึ่งสองสาม
อืม โอ้ย เอ็มมากินแต่น้ำโค้กติลูก
เอาโซ่ไทยมา
เอ็มมากินแต่น้ำโค้กบ่
ฮะ
อืม
แล้วยังไม่บอกว่า
วัยรุ่นเอา กูเห็นมึงไทยอยู่
เอาเลย
อืมกิน อร่อยเลย
อืมพอดีเลยเพราะว่าชอบ
เอ็มมา โอ้เอ็มมาไม่สนปลาเลยวันนี้
อืม ปลาตัวใหญ่ๆ
ลงมือได้แล้วทีนี้